สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันแล้วครับ หัวกลมชงกาแฟนอกสถานที่นะครับ เช้านี้เรายังอยู่กันที่ หูหนานนะครับประเทศจีนนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Furong นะครับเป็นเมืองเก่า Furong เอ่อเขาเรียกเมืองโบราณ Furong นะครับเรามาถึงเมื่อวานตอน บ่ายๆบ่ายแก่ๆนะครับแล้วก็หลังจากทานข้าวเย็นแล้วเนี่ยช่วงตอน เย็นเราก็ไปเดินที่เมืองโบราณ Furong กันนะครับก็บรรยากาศสวยงามดีมีน้ำตกมี การแสดงไปดูผมใน Facebook ได้นะครับเช้านี้ก็เหมือนเดิมครับที่นี่กาแฟยังไงก็ต้อง instant ได้กาแฟมาแล้วครับ อย่างที่ผมบอก มันก็คือกาแฟ three in one แต่เราอยู่เมืองไหนเราก็เรียกว่ากาแฟเมืองนั้นก็แล้วกันอันนี้กาแฟ Furong ยามเช้าครับ มาเมืองจีนคราวหน้าผมต้องพกกาแฟมาด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกที่นี่เขาหากาแฟไม่หลากหลายเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีนะครับหรือเหมือนที่ไทย เห็นกล้องสั่นๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้ากันแล้วกันนี่เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าเราได้ทานอะไรกันนะครับเช้าวันนี้ นี่ อันนี้เป็นอาหารเช้าของเรานะครับ แล้วก็เส้นเขาบอกว่ามันเป็น อ่ามันเป็นโอ้ยตะเกียบตก แต่โชว์เส้นซะหน่อยกระเสียบตกเลยโอเคมันเป็นเส้น เขาบอกว่าบะหมี่แต่ผมดูแล้วมันเหมือนเส้นใหญ่เลยอะ โอเค อันนี้กาแฟเรานะครับมีกาแฟร้อนนมร้อนแล้วก็น้ำส้มร้อนด้วยที่นี่กินแต่ของร้อนนะครับ เด็กครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ทานมื้อเช้ากันก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันเจ็ดโมงนะครับเพื่อกลับไปที่จางเจียเจี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนผมเห็นว่ามันจะมี น่าจะเป็นสะพานกระจกนะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันครับ ขนมของเมืองFurongนะครับ อะไรกันครับ อุ่นขากันเหรอครับโอ้อันนี้เป็นเตาเหรอครับ โอ้ เป็นเตา อุ่นเลย
แต่ขาหายหมดแล้วตำรวจมาเมื่อกี้ ที่ตำรวจมาขาหายหมดแล้ว
นี่เจ้าเหรอคะหลักฐานหลักฐาน
อ้าว ตำรวจมา
โอ้ยเราเจอ กาแฟสดครับ ธรรมดาปกติที่จีนนี่ หากาแฟทานยากมาก เช้านี้เราได้กาแฟแล้ว โอเค กาแฟมาแล้วครับ เราได้กาแฟสดแล้วครับ โอ้โห ไอ้สดชื่น ที่เมืองจีนนี่หากาแฟสดทานยากเลย มาดูภาพหินทรายครับ ด้านหน้ามีกาแฟ สวยงามตามท้องเรื่อง ไอ้สดชื่นครับ